โอ้ยน่ารักมาก
เอาไปแต่งบ้าน
ชอบมาก มันเหมือนในหนังเลยเว้ย Oh my god สามีออม สามีนับ และสามีในอนาคตของแนทกำลังนั่งเมามอยกันแบบสนุกสนานมาก เรากำลังจะไปเอาเลทกัน โอ้สวยเวอร์ ว้าว กระเป๋าโคตรเยอะ แล้วเดี๋ยวจะมี กล้าเบล อิง นาเดีย มาเพิ่มในวันพรุ่งนี้นะคะ โอ้ยน่ารักมาก
เอาไปแต่งบ้าน
1 2 3นี่มาดามแนทนะคะ เสื้อขาวเสื้อขาวอ่ะเจอกันที่ซานฟรานแล้วนี่หว่า ลืม
แล้วมันกลายเป็นไปเกินอีกใบนึง
คือนัทจะบอกว่าเมืองนี้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน คือนัทชอบมาก มันเหมือนในหนังเลยเว้ย เมื่อกี้ที่ผ่านมาคือดูดิ คือความแดด ความบ้าน ความต้นไม้หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ดูดิมันน่ารักมากจริงๆ
Rock
โอ้ยร็อกกี้เราเจอกันสักที ทุกคนบ้านน่ารักมาก แบบไม่รู้จะเริ่มให้ดูจากมุมไหนดีอ่ะ ก็คือเป็นบ้านแบบฝรั่งจริงๆ บ้านน่ารักมากอ่ะ นี่โอ้ห้องดูหนังเหรอ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะแนทบ้านน่ารักสัตว์กูอยากได้บ้านแบบมึงอ่ะ โอ้ my god
โคตรโหดอ่ะตรงนี้คือยังโหด
ดีมากอะอยากนอนตรงเนี้ย
ทุกคนอันนี้คือ สุดยอดแห่งอาหารไทย
แม่น่ะกับเพื่อนแม่น่ะทำให้อร่อยมาก
อร่อยแบบ
อร่อยมาก
อร่อยแบบร้านอาหารอายอ่ะ
เป็นพริกแกงมาจากไทยค่ะ
ให้ก้าว
import มา
ที่เด็ดไหมทุกคน
มาค่ะ มาค่ะ
นี่นะคะ ล่าสุดคือแก๊งผู้ชาย3คนจอห์นนิวนะคะ แล้วก็จิแฟนออมเอาใหม่สามีออมสามีนับ และสามีในอนาคตของแนทและสามีในอนาคตของแนทกำลังนั่งเมามอยกันแบบสนุกสนานมาก Good morning ค่ะทุกคน เรากำลังจะไป outlet กัน วันนี้เราจะไป Shopping นะคะ เพราะว่าวันนี้คือ 4th of July เป็นวันชาติอเมริกานะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า
ของลดราคา
อะไรจะเซลล์บ้าง ถึงแล้วค่ะทุกคน เราจะไป Shopping กัน โอเค outlet นะคะแนทบอกว่าให้ไปซื้อกางเกงในนี่
ใครเป็นใครฮะ
Under Armour
อ๋อ Under Armour ดีเหรอ
มันลดเยอะ แล้วก็เป็นกางเกงในไร้ขอบที่แบบดี
โอเค
อ่ะ
อ่ะโอเคทุกคนขออนุญาตไป Shopping กันนะครับ
ขออนุญาตอะไรเดี๋ยวก็พาถ่ายให้คนดูดูอยู่ดีป่ะ หมวกโปโลค่ะทุกคน 50 ดอลแต่ลด 40% ดูจิมันหยิบทุกสีเลย
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
เอาอีก
ใครบอกไม่ซื้อวะ
เอาอีก กูนี่แหละที่บอกไม่ซื้อ
เฮ้ยที่เราอีกว่าเนี่ยมีข้อมูล
ใช่ เอาเราใส่ได้ โอ้โห น่ารักอ่ะ
เออ
โอเค แบรนด์แรกนะคะ Ralph Lauren ของเราก็คือเล็งมา ได้หมวกกี่ใบ ราคาเท่าไหร่ขอดูหน่อย
คือเมื่อกี้ซื้อมาหมด4ใบ98เหรียญก็ประมาณ 3,500 แล้วกันตี ซึ่งก็คุ้มมากนะ
คุ้มมาก คือเราเคยซื้อมาใบละ 2,500 โอเค เรามาแกะจริงๆจีอ่ะมีเรื่องราวจะซื้อแบบเสื้อยีนนู่นนี่โอ้ยฝากมันมาก ก็คือจะซื้อเสื้อยีน แล้วเสื้อยีนอ่ะมันลดแบบลดมาแล้ว มันจะเหลือแบบ 3,000 กว่าบาท นับก็เลยบอกว่าเอาจริงๆ
เออ
คือเราอ่ะมาเพื่อซื้อของถูก อันไหนลดแล้วคุ้มมันถูก แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้แบรนด์นี้อยู่แล้ว หรือแบบเราไม่ได้อยากได้มันอยู่แล้ว แล้วคือต่อให้ลดมาเหลือแล้วแบบ 3-4 พันนับก็รู้สึกว่ามันแพงอยู่ดี
ใช่ใช่ใช่คือถ้าซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้ก็
อยากซื้ออะไรที่แบบ
เดี๋ยวเพิ่ง
ชอบด้วยอยากใช้ด้วย ไม่ใช่ซื้อเพราะลดอ่ะ ไม่เอาแบบนั้นนะ เพราะว่าซื้อไปแล้วเดี๋ยวจะมาเสียใจทีหลังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันยังแพงอยู่นะอะไรเงี้ย โอเคโหใส่เลยว่ะ
ก็สีมันน่ารักอะครับ น่ารักมากขอดู
สีชมพูน่ารักน่ารัก
อุ้ยน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
น่ารักมากเลย ดูก่อนให้ดูชัด
อ่ะให้ดูชัดๆ
ๆมันมีบอกว่า additional 20% off
ก็เพราะว่าเป็นวันนี้แหละนะว่า
อ๋อโหอย่างโหด
จริง เนี่ยนับอยากรู้เลยว่าตัวนี้เหลือเท่าไหร่
สงสัยเราต้องซื้อกระเป๋าเดินทางจริงแล้วที่พูดจริง
จริงนับก็ว่างั้นแหละเจอเพื่อนอีกทีก็คือ
คือ
เพื่อนตกใจเพราะว่าลากกระเป๋าเดินทางกลับแล้วนะกระเป๋าโคตรเยอะ
<laughs>
580 บาท
จัดไปทุกคนขออนุญาต ไป Shopping แล้ว <laughs> คลิปนี้นี่คือดำแล้วอะ
จริงนะคือไหลไหมเลยอะป๊อปรูปให้วันนั้นเว้ยเอ้ยขอเล่า ก็คือวันที่กลับจากโยเซใช่ปะแล้วเราอะออกเช้าแล้วเราเห็นว่าแบบอากาศมันดี เราก็เลยเปิดประทุน2 ชั่วโมงครึ่งกลับมาเว้ยแล้วไหลนะไหมเลยป๊อปรูปให้ดูจีเป็นรอยนาฬิกาเลยอะคือแบบแสบไปหมดตอนนี้ยังแสบอยู่เลยอะ
<laughs> จริง เราจะเข้า Under Armour กันนะทุกคน 50% entire store
นี่นะทุกคน 20 ดอล ลดอีก 50% เหลือ 10 ดอลก็คือเหลือ 350 บาท โคตรน่ารักเลยตัวเนี้ยแต่ไม่รู้ไซส์อะไรอ่ะเออจริงตัวนี้น่ารักมาก
จริงเหรอ มันใส่ไม่ได้อีกอะ
50% off
ตอนนี้นับเจอแล้วนะทุกคน
ไม่เราแค่อยากรู้ว่ามันลด 50% ไหมถ้าลด 50% เนี่ยเหลือ 17เหลือ17 17ก็จะประมาณแบบ
ไม่10ก็คือ350ใช่ไหมอีก7ก็ประมาณ
นั่นแหละ นั่นแหละ
500กว่าบาท
ใช่ประมาณ600 600กว่าบาทปะ
เออ thank you
เย่ Under Armour นะคะ ก็เป็นพวกบราพวกอะไร แล้วก็ซื้อฝากเป็นนา แล้วก็ซื้อฝากปาจิ แล้วก็กางเกงใน
นี่
นี่มืดวะ
เป็นความบังเอิญนะครับที่ เรามากิน
อาหาร
อาหารไทยพอดี
แล้วก็ได้กินชาเย็น
ชานม
ขอชิม คือนับอะชอบกินอาหารไทยที่นี่เพราะนับอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไง
เออ
อร่อย
อร่อย
ก็เหมือนที่ไทยอะ
ฮะ
ก็เหมือนที่ไทยอะ
<laughs> ขอชิมไปเลย ก็คืออาจจะชาตอนมึง
ดีอะ ไม่ค่อยหวานด้วย
อืมอร่อย
เมื่อกี้ได้ Under Armour มาหลายตัวอยู่
อ๋อเออใช่
เอาก็ราคาดีมาก เรา 3,000 กว่าบาท แต่ว่าพี่นับได้กางเกงใน6ตัว บรา เอ้ยบราไม่ได้ ได้กางเกง2ตัว จิเสื้อ
เซ่ปลา
2ตัว
เออของมินาตัวหนึ่งของปลาตัว
แล้วก็ชุดว่ายน้ำเป็นนา
อืม
3,000 นิดๆเด็ด เดี๋ยวเราจะไปดู Converse เราอยากได้ Converse
ครอก
แล้วก็ไปดู New Balance Crocs รองเท้าล้วนคือจริงๆแล้วอะเสื้อผ้าไม่ได้สนใจมากอยากได้รองเท้าชอบรองเท้า
อืม
โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนรอข้าวอยู่นะคะ คนถ่ายรูปของกินไม่ใช่นับเลยค่ะ ตลอดมาและตลอดไปเป็นเขา
นี่ขอชิมของคนดูน่ากิน
ข้าวผัดแบบ spicy fried rice
อืม
ไม่ใช่ข้าวผัดธรรมดา เป็นข้าวผัดแบบ
อร่อย อร่อย
จริงเหรอ
อืม
ดูดิมันส่งรูปอวดเพื่อนนับในกลุ่มมันเป็นความภูมิใจเล็กๆของนับนะที่แบบจิสนิทกับเพื่อนนับ
อืม
จริง แบบชอบ
ก็อยู่สนิทกับจิ๋วไม่รู้
happy สนิทเพื่อนนับก็สนิทกับจิ อร่อย
อันนี้คือกะเพราแล้วแต่ว่าด้วยความที่ingredient ที่เนี่ยมันไม่
ไม่ใช่กะเพราขนาดนั้น
แต่ก็อร่อย
โอ้เดี๋ยวนะ อันเนี้ยนะว่ามันเป็นข้าวผัดรสชาติผัดขี้เมา
อร่อย
มันไม่ใช่ข้าวผัดรสชาติข้าวผัดอะ
แต่อร่อย
นี่ค่ะที่เราต้องการพี่ปูนั่นเอง เฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้น่ารักแบบมินิมอลพูม่าเฮ้ย เอาเลยน่ารักมาก โอ้ยน่ารักมากมีคนได้เสื้อพูมาแล้วในที่สุด
คือนับเจอ Hidden Gem นะทุกคนตรงนี้
พูม่าทุกอย่างพูม่า
ก็คือราคามันคือ 19.99 เลย
เดี๋ยวเราไปลองก่อนนะ
โอเค
น่ารักจะตาย
น่ารักน่ารัก
เอาดีๆ
น่ารักและถูกด้วย <laughs> จบจากพูม่านะทุกคนก็คือข้างๆเลยครับ Converse 40% off
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ย custom ได้เป็น text ดูดิทุกคน
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้น่ารักมากเดี๋ยวจะลองถามเขา
ขนาดแบรนด์นั้น
เศร้ามากเลยทุกคนเราถามเขาแล้วอะคือ มันเครื่องพังอยู่นี่ เสียใจอะ นี่ซูมเข้าไปครับซูมเข้าไป
ทุกคนคือตอนนี้นะคะกำลังหาเพิ่มเติมในคู่ที่ดูแบบ original basic ที่ใส่ได้เยอะๆ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะคู่เนี้ยของนับอะ1,100ของจิ 1,300ถูกมาก ใครโทรมา ตอนนี้กำลังเมาส์มอยอยู่
คู่นี้น่ารักปะ
ทุกคน Kate Spade ลดเยอะมาก คืออ่ะ อันนี้ก่อนเลยหนึ่ง ไม่ได้อยากได้ก็จะได้ เพราะไม่รู้อันนี้ว่าจะซื้อไปฝากมาจีแล้วก็ใบนี้
<laughs>
นับเชียร์ให้ออมเอานะว่ามันน่ารัก
น่ารักน่ารัก
แล้วมันถอดสายถือได้ด้วยมันแบบบวมบวม
เออมีความแบบ
ใบนี้ก็น่ารัก
เป็นบวมๆ เออบางนี้น่ารัก
ใบนี้น่ารักเนาะ เก๋ๆเนาะ
แปลกดี
เนาะ
มันอยู่ใน Kate Spade คอลเลกชันปู
<laughs> โอเคเราไปดูClog ร้านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไป อาบน้ำอะไรใหม่ทุกอย่างเพื่อไปดินเนอร์แล้วก็ไปดูพลุนะคะ
ดูพลุดูพลุ
โอเค คล็อกรุ่นใหม่ชื่อดิแลน
ก็คือตอนนี้นะครับรอ กำลังไปนี่ทุกคนพร้อมแล้ว We're late
นับกับจีไปกับเราได้ปะ
พร้อมแล้วครับไปได้ครับไปได้นี่ทุกคนพร้อมแล้ว
เราไปนี่ได้ป่ะแล้วเดี๋ยวให้พวกเราไป
เยอะสุดเลยคนนี้ เยอะสิ่งอะชุดอะ นี่ดูชุดจิ
แน่ๆอยากอวดชุดไม่มีอะไรหรอกมันอะ
ยังไงเป็นไง สรุปจีต้องใส่โลเฟอร์
เอ้ยน่ารักมาก
แต่จีว่าจีทิ้งแจ็คเก็ตไว้บนรถก่อนจีว่ามันร้อนขึ้น
โอเค
นี่คือรถที่เรามานะครับ
นี่2 คันนะคะ
เขาจองมาเกินนะครับ
เราอยู่ในห้องรถมาให้ดู คน นี่เราอยู่ในหนังค่ะทุกคน โอ้สวยเวอร์ แบบ น่ารักมากนี่นะคะวิวนะคะ มาพร้อมกับ
โอ้โหแล้วมี swimming pool ด้วย
โห นี่อันนี้คือแค่แบบ Oh my god ทุกคนตอนนี้ดินเนอร์เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะมานั่งดูพูลคือดูในแบบ
ใช่แล้ว Sport Club
กอล์ฟคลับ
อืม
แล้วแบบน่ารักมากเพราะว่าทุกคนคือปูผ้าเรานั่งคือนั่งยาก
ใช่ใช่ เออนี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูให้
แล้ววิวให้ดูวิว
นี่นี่นี่ อย่างชิว เดี๋ยวรอดูพูนะทุกคน นี่แหละทุกคนคือแบบอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
นี่ให้ดูว่าเรานั่งยังไง
นี่ เราปูพื้น แม่นิวเป็นคนเอามาให้แล้วก็แบบนี่ดู แล้วก็มีแม่ธง <laughs> นิว
But yes, I'm very excited. Yes, sir.
thank you for having me.
You are welcome, sir.
All right.
Great to have you here.
All right.
Come back more often, okay?
โอเค
Okay.
More whiskey.
<laughs>
<laughs>
More whiskey.
Okay, what?
<laughs> ซึ่งเมื่อกี้ลืมบอกนะทุกคนว่าเนี่ยคือสามทุ่มครึ่ง
คือแสงสามทุ่มครึ่งทุกคนคือสามทุ่มครึ่งที่นี่ยังไม่มืดเลย
สามทุ่มครึ่งนี่ประมาณ6 โมง
ใช่6:30ของบ้านเราสวยมาก
ดูดิ เฮ้ยมีพูเล็กๆเมื่อกี้เห็น
สวยมากเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
สมาชิกครับ
Cheers
Girlfriend, you got me smiling brighter each day. Stars are brighter, I feel lighter in every way. Girlfriend, there's no one like you when it comes to loving. Life is richer, lips are sweeter. Now listen. Staying late, figure out where to go and how about.
ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน และสภาพทุกคนค่อนข้างที่จะแบบ
<laughs> คิดถึงภูมากคิดถึงภูมาก
เป็นไงแนทวันนี้ happy ป่ะครับ
บอกเลย
ขอบคุณแนทนะครับ
มาดามแมทค่ะก่อนหน่อย
<laughs>
ร็อกกี้เฮล
โอเคมอกอดมอกอดมอกอด